ดีใจเด้ฝนตกทุกคนเอ้ยมื้อนี้ส่ำนี้มื้ออื่นให้มันแห้งกว่านี้เด้อบ่ให้ทางบ่ง่ายแล้วก็ทางแล้วก็กาแฟมันก็งามเนาะกกไม้มันก็เปลี่ยนสีเป็นสีงามๆพู้นเบิ่งไงขนาดทุกคนเอ้ยไงแท้ไงว่าบ่ทิ้งก็บ่ฮู้ว่าสิได้เงินตอนไหนเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ยังท่าพินอยู่ท่าสิบปีแล้วบ่ได้จักเทื่อฝนตกค่ำดอกกาแฟเนาะทุกคนเนาะดอกกาแฟเพราะว่าดอกกาแฟมันกำลังจูมนะมันตกแล้วมันก็เป็นดอกงามๆเดี๋ยวบ่ทิ้งสิถ่ายเบิ่งเนาะบัดแลบัดได้ไปสวนเนาะนี่ก็ขี้งัวที่ของเขาเจ้าจะใส่บัดปลูกกาแฟเนาะต้นไม้ตามแคมทางก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยเรือนบ้านบ่ทิ้งเนาะเออฝนตกพี่น้องนี่หลังจากบ่ได้ตกมาหลายเดือนหลายมื้อแล้วทุกคนเอ้ยเห็นบ่ฝนหลังคาก็เปียกสบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่ทิ้ง Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยมาแต่สวนเนาะเมื่อกี้นี่เห็นฝนตกก็ดีใจแท้ใจว่าเนาะเห็นว่าทางมันสิบ่ได้ง่ายอะนะเบิ่งแต่ดินตามบ้านตามเรือนนะติพวกหลังคาเรือนนะมีแต่ขี้ไงทุกคนเอ้ยเห็นแบบนี้เราก็ดีใจแน่เนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจบ่ทิ้งให้เด้อนี่ฝนตกเปียกอยู่เมืองปากซองกำลังตกทุกคนเอ้ยยังยามแนมมาให้เบิ่งหาบ่ได้เข้ากล้องนำเราโดนแรงทุกคนเอ้ยเขินไปจักดีใจเด้ฝนตกทุกคนเอ้ยมื้อนี้ส่ำนี้มื้ออื่นให้มันแห้งกว่านี้เด้อบ่ให้ทางบ่ง่ายแล้วก็ทางแล้วก็กาแฟมันก็งามเนาะกกไม้มันก็เปลี่ยนสีเป็นสีงามๆพู้นเบิ่งไงขนาดทุกคนเอ้ยไงแท้ไงว่าตายแล้วแนวนี้ที่เรือนเราก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยเรือนเราก็บ่ทันแล้วเนาะทุกคนหาเงินจาก YouTube อยู่มาเสริมเนาะ <laughs> บอกว่าส่ำว่าตัวเองสิมีวาสนาได้เนาะเบิ่งแหมทางสิมันไงโค้งมาทางนี้เนาะโอ้เพลงสนั่นทุกคนเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์หรือบ่นี่หมดฝนเห็นส่ำนี้ก็โอเคแล้วทุกคนเอ้ยหลายแน่ละทางมื้อนี้ส่ำนี้มื้อหน้ามันแห้งกว่านี้เด้อเอ้าบังกล้องแล้วบัดนี้ฝนตกทุกคนเอ้ย บ่ทิงก็บ่รู้ว่าสิได้เงินตอนใดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ยังท่าพินอยู่ท่าสิบปีแล้วบ่ได้จักเทื่อ
หนาวหนาวหนาว
เอ้ยเริ่มหนาวเด้บาดนี่โอ้รถตุกๆทุกคนพู้นว้าว ตุกๆเด้ทุกคนดินเริ่มลายแน่เด้ลายแน่เด้ดินเนี่ยมื้อนี้ส่ำนี้มื้อหน้ามันต้องแห้งกว่านี้คันฝนตกนี่บ่ทิงสิเฮ็ดคลิปแล่นแข่งฝนเนาะจักสามรอบอ้อมเรือน <laughs> อ้อมเรือนอ้ายเนาะเบิ่งนี่ <laughs> รถก็เปียกแล้วเปียกญ้อนแล้วเด้โอ้ลมแล้วหนาวแล้วเด้ฝนมืดอายามถ่ายให้เบิ่งบัดหนึ่งปิดก่อนนะเกมอะ
เบิ้ปิดเกมมา Let's go จะไปขยับมันปิดบ่ได้ตามโลด
เฮาก็ขอบใจทุกคนเนาะที่ยังเบิ่งคลิปบ่ทิ้งเด้อขอบใจหลายๆนะพี่น้องเนาะที่บ่ถิ้มบ่ปะกันแต่ก็บ่ทิ้งก็เดี๋ยวนี้ก็ห่างหายแหน่เนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกหลายแล้วก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะโอ้รถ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 เส้นทางก็ก็ไคแหน่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะคันว่าแห้งกว่านี้อีกให้มันเปียกๆให้มันล้างออกขี้ฝุ่นจากทางมันก็สิดีมาเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนมาดูนะหน่อยหนึ่งก็ยังดีทุกคนเนาะเบิ่งแม่กกกระเพกก็ตายเบิดนี่ว่ามันฝนมันบ่ตกเนาะนี่ฝนตกแน่แล้วเห็นบ่เปียกแน่แล้วบ้านเรือนเราก็เป็นสีดำๆเนาะเพราะว่า
โอ้ย
<laughs> ฝนตกใส่อะนะโอ้ยกาแฟก็เริ่มชุ่มชื้นแล้วคันว่าแนวนี้นี่เขาเอิ้นว่าฝนตกค่ำดอกกาแฟเนาะทุกคนเนาะดอกกาแฟเพราะว่าดอกกาแฟมันกำลังจูมอะนะมันตกแล้วมันก็เป็นดอกงามๆเดี๋ยวบ่ทิ้งสิถ่ายเบิ่งเนาะบัดแลบัดได้ไปสวนเนาะนี่ก็ขี้งัวที่ของเขาเจ้าจะใช้บัดปลูกกาแฟเนาะแต่ว่าบ่แม่นของเรานี่เด้สอบขี้งัวนะทุกคน <laughs> นี่มันมาขี้ใส่ โอ้ย บ้านเฮา ไงขนาดทุกคนเลย แต่เห็นฝนตกเห็นบ่ทุกคนมืดครึ้ม เห็นบ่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 นี่ นี่เอามามามาแห้งแห้ง โอ้ย กกไม้ตาม ตามทางตามแคมทางเนาะ กกไม้ตามแคมทางจะสิมาบ้านนี่แหละทุกคนเลย เพื่อนบ้านบ่ทิ้งเนาะเออ ก็เริ่มเริ่มออกแล้วเด้ขี้ฝุ่นนี่ขี้ฝุ่นนี่ กกไม้ก็เป็นสี เหลื่อมๆเลย หลังจากเป็นสีขี้ฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นด่านขนาดทุกคนเลย โอ้บ่นั่นเปียกแน่ได้บ่นั่นน่ะทุกคนพู้น เห็นบ่ นี่ มีแต่บ้านเฮาน่ะบ่ปานใดเนาะแล้วก็อยู่เทิง ตกมาตกมาแห้งทุกคนเลย ตกมาแห้ง โอ้ยเสร็จก่อนก่อน ดีใจเด้อทุกคนเอ้ยฝนตกแน่นี่ <laughs> ได้ถึกเม็ดฝนแหละหลังจากบ่ได้ถึกมานี่หาได้หกเดือนแล้วเนาะ วิทย์น้ำฝนไปกันต้นเติบ กิ๊บกิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บกิ๊บอีกิ๊บ กิ๊บกิ๊บกิ๊บ กิ๊บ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  อ๋อตากฝนอีกในคลิป โอ้ คือมีเสียงไฟบ่เทิงทุกคน เสียงดังแปลกๆเนาะไฟช็อตประจักษ์ฮะ ฮะ ฟังให้ดีนะทุกคน อ่าเห็นว่าก็บ่ง่ายแน่ล่ะเด้นี่ทุกคนนี่ รถเฮาก็เปียกย้อนนะ ไปไปอาบน้ำไหม อ้าวสายไฟคือเป็นแนวนี้วะ โอ้สายปมสายปมหล่มเลย เดี๋ยวสิแปลงสายปมนะยามมาถ่ายคลิปให้เบิ่งยามคนหนึ่งยาม บ่ฮู้ว่าเพลงอยู่หั่นสิได้ยินบ่เนาะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งคนหนึ่งเอาเมียนะโทรศัพท์ลิ้นตะเกมเบิดมือเบิดเว้นล่ะฮะ เห็นบ่รถไปก็บ่ง่ายแน่เด้ทุกคน นี่กกใหม่ก็เป็นเริ่ม ถือฝนแล้วก็ยังมีแห้งแน่นะ โอ้บ่ได้เอาฟืนไว้สามฝนตก ฝนตก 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 ดีใจเหลือเกิน มันฝนมันตก คลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังหลายแล้วทุกคนเอ้ย เอาดีใจซื่อๆเนาะฝนตก ลักอันนี้ก็ล้มละ เออ ไว้จั่งซี้ก่อนเนาะ บ่แล้วเราจะแปลงมันซะ เด้ดินก็ละแน่แล้ว อ้าย อ่ะคลิปนี้ก็มีหยังหลายทุกคนเอ้ยเราก็ถ่ายบรรยากาศตอนฝนตกเนาะฝนตกไหม ดีใจเด้ทุกคนเอ้ยฝนมันบ่ได้ตกโดนนะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวทิงเนาะฝาก เบิ่งโฆษณาและเบิ่งโฆษณาไว้อะไรทุกคนเอ้ยให้มันร่วมกันบางทีมันได้เงินคือเขา บางทีมันได้พินมาเนาะเราก็สิได้เงินแหน่หน่อยหนึ่งพอได้ มีกำลังใจเฮ็ดนั่นแหละพอได้ซื้อบัตร ลงคลิปเนาะ ว่าคนเบิ่งเราก็บ่หลายแล้วเราบ่ทันมีงบ ไปถ่ายแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนให้คนเบิ่ง มีหลายบ่อนอยู่เนาะบ่อนที่เราจะถ่ายแต่ว่าเราบ่ทันมีเงินแล้วก็ กล้องบ่ทันได้กล้องโทรศัพท์มันยากยากเนาะแบตมันลงไว เราก็ถ่ายแต่บรรยากาศแถวบ้านเรานี่เนาะ ส่ำนี้ก็คือว่าไคแหน่ล่ะทุกคนเอ้ย พอได้ มีกำลังใจเฮ็ดเนาะเห็นพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์ว่าสู้ๆเด้อบ่าวทิงเราก็ดีใจเนาะทุกคนเนาะสบายดีนะ
สบายดีมื้อนี้อยู่กับช่องบ่ทิง Channel เนาะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่ทิงเด้อ
ยับไปไกลหน่อยหนึ่ง
ขึ้นสี่หมื่น
ให้ขึ้นสี่หมื่นโอ้โห สาธุทุกคนให้ผู้ติดตามขึ้นสี่หมื่นนี้ไว้เนาะให้คนเบิ่งคลิปนี้จักล้าน <laughs> จักล้านวิว โอ้ รถอยู่ทางบ้านบ่ทิ้งก็หลายแฮงทุกคนเอ้ยจนบ่ขาดคัน แต่ว่าทางมันบ่ดีเองซื่อๆเนาะโอ้ย มาไปไวแต่ว่าคันนั้นวะ ปวดให้บ่มีแต่ โตโยต้า ทุกคนเอ้ยบ้านบ่ทิ้งเนาะ โตโยต้า สีขาวเนาะเขานิยม ฝนไงอยู่เทิงอะทุกคนเอ้ยเพราะว่า มันขี้ฝุ่นมันเลิกหั้นนะเพียงเป็นคืบพู้นแหละขี้ฝุ่นนี่ พี่เป็นคืบแล้วความเลิกมันซะพี่คือ มาตัวนี้หั้นนะ มันเลยไงแบบนี้ อ่ะคลิปนี้ก็สิจบแค่นี้เด้อ บ๊ายบายขอบใจเด้อทุกคนเด้อที่เบิ่งคลิปบ่ทิ้งเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน